สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมเก็บ ลูกกระดอมนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะขึ้นป่าหอมป่ากระเทียมของเรานะคะ หอมกระเทียมเลยไม่ไม่งามเลยค่ะ นี่ค่ะ เราไม่คิดว่าจะมีลูกกระดอมเนาะ โซนนี้ เราไม่ค่อยได้เข้ามาค่ะ เพราะว่ามัวแต่ไปทางนู้น ทางนี้เราก็เลยทิ้งไว้เนาะ เห็นว่ามันไม่ค่อยรกเท่าไหร่ แต่พอเข้ามาดูมันรกมากๆ นี่ค่ะ ลูกกระดอม เราคิดว่ามันยังไม่มีลูกนะคะ ก็เลยไม่เข้ามาดู พอวันนี้มาดู โอ้โห มันก็มีลูกให้เราเก็บแล้วนะคะเนี่ย เนี่ย เพื่อนๆเคยกินไหมคะ ลูกกระดอมเนี่ย ที่ภาคเหนือเขาจะเรียกว่า มะนอยดินเจ้า ภาคเหนือเขาจะเรียกอย่างนี้นะคะ แต่ภาษากลางเนาะเขาจะเรียกว่าลูกกระดอม ไม่คิดว่ามันจะมีลูกแล้วนะนี่คะ พอมาเก็บก็ได้เยอะอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เอาต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อย เอาใส่แกงหน่อไม้ก็อร่อยนะคะ ทำอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละค่ะ ลูกกระดอมนะคะ อุ้ยแต่หญ้ามันรกมากๆ ดูสิคะ เอาหญ้าไม่ทันแล้ว หญ้ามันเยอะ ถอนไม่ทันค่ะ มัวแต่ไปถอนทางนู้น เลยทิ้งทางนี้ พอเข้ามาดู โอ้โห ทำไมมันเป็นแบบนี้แล้วล่ะ ก็ก่อนสงกรานต์เราก็ถอนแล้วนะคะ แต่มัน มันเพิ่งจะมารก ตอนที่ฝน ตกเยอะๆ ตกหลายวันติดกันเนี่ยค่ะ ดูมะเขือเทศเรามันก็เป็นแบบนี้ไปแล้ว ไหนคะ มันเป็นมะเขือเทศโบราณนะคะเพื่อนๆ มะเขือเทศโบราณ มันไม่เหมือนมะเขือเทศที่เราซื้อในตลาดหรอกค่ะ มันจะเป็นลูกใหญ่ๆ ถ้ามันสมบูรณ์ดีนะคะ มันจะเป็นลูกใหญ่ แล้วก็ลูกมันก็จะเป็น แบบนี้ค่ะ ลูกกระดอมก็มีเลยตรงนั้น ลูกกระดอมก็แก่แล้ว นี่ค่ะ มะเขือเทศเรา มันก็ดกอยู่นะคะ มะเขือเทศโบราณ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดเลย เราก็เก็บรักษามันไว้นะคะ ถ้ามันสมบูรณ์ดีมันจะลูกใหญ่มากๆเลย ลูกเท่ากำปั้นกำปั้นนี่นะคะ มันจะออกหวานๆ เอาใส่น้ำพริกก็อร่อย เอาใส่ต้มปลาก็อร่อยนะคะเนี่ย มะเขือเทศนี้ นี่ค่ะ มันเพิ่งจะออกลูกเนี่ยค่ะ มันก็มีอยู่หลายต้นแต่มันตายเนาะ ฝนแฉะมากมันก็เลยตายค่ะ อืม เสียง เสียงเขาตีเหล็ก เหล็กดาบน้ำพีนะคะ ตีกันอยู่นั่น นี่ต้นหนึ่งค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ย เนี่ย ลูกมันยังไม่โตนะคะ ถ้าลูกโตมันจะ มันจะลูกเท่ากำปั้นกำปั้นนี่นะคะ นี่ค่ะ มะเขือเทศโบราณ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ดกอยู่นะ เดี๋ยวถ้ามันโตแล้วก็มันสุกแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้มันก็ตายแล้ว ตายแล้วแล้วก็มันก็เน่า นี่ค่ะมันเน่า <coughs> รกมากๆ ไม่เข้ามาหาเขาสักที วันนี้คิดได้ว่า โอ้ ลูกกระดอมก็คงจะมีเนาะนะ เราก็คิดอย่างนั้นก็เลยเข้ามาดู มีจริงด้วย มันรกมากๆค่ะ ก็ถอนหญ้าอยู่คนเดียวเนาะ ไม่มี ไม่ได้จ้างใครเนาะ แล้วไถแล้วก็ไม่ได้ไถค่ะ เราขุดเอานะคะ ทำได้วันละนิดละหน่อย มันก็ได้เยอะอยู่ เดี๋ยววันนี้จะต้องมาถอนหญ้าตรงนี้แล้วล่ะค่ะ เพราะลูกกระดอมมันมีลูกแล้ว <coughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมมีแต่ความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ